เจ้ากี่เดือน
ดื้ออยู่มันขี่ที่เงี้ยนี่แหละตัวยอดมัน
แม่นบ่
ครับขอมาเลยครับ ปิดไว้เถอะยายมันออก
เอาได้ปะ อันนี้อันนี้อีหยังเนี่ยพี่ตะกี้
อันนี้ ไก่งวงครับ พันธุ์ไจแอนท์
ครับ
ครับสายมาจาก อ่าเมืองเลยนะครับ
เนี่ย
ครับแมนสายสายพันธุ์มาจากเมืองเลยครับ
โอ้ที่เจ้าไปซ่อมตู้มื้อนั้นบ่
แม่แม่นไปไปซ่อมตู้โดนแล้วนะเที่ยวมานี่อันมือนั้นบ่ได้เอามา ครับ ครับ
ขนาดคนไทยยังตกใจ
แต่ตัวผู้ครับแต่ตัวผู้มีอยู่สี่ตัวที่แบ่งออกอยู่นะครับนี่แบ่งออกสองตัว นี่ครับ หนักสิบสามโลเลยครับนี่ตัวนี้
อา
หาหาเดือนนี่ครับหาเดือน
มักไง
ครับ หาเดือน
จากลูกอ่ะ
ประมาณสิบสามโลสิบสองสิบสามโลได้นะครับ ผมสั่งมือนั้นนะแต่อาทิตย์หนึ่งแหละผมสั่งมือนั้นมันสิบสองโลกว่า
ครับ
ครับ
อันตัวผู้กับตัวเมียเป็นยังไง
อันนี้ตัวผู้ครับนี่ตัวแม่นี่นี่
ใน ลักษณะตัวผู้ตัวนี้
ตัวแม่นี่ตัวแม่ นี่ตัวผู้ครับ นี่ตัวแม่
ตัวเมียมันสิน้อยกว่าบ่
น้อยกว่าครับ แล้วมันสิบ่ล้ำแพนคือคือตัวผู้เห็นไหมตัวผู้ที่ล้ำแพนครับ
ตัวผู้สิลำแพน
แม่นตัวแม่นี่ตัวแม่พึ่งขนซื่อๆแต่ว่าจะจะมากส่วนมากมันสิบ่ได้ล้ำแพนคือตัวสิ
มันมันลำแพนนี่ผู้ตัวเมียวะ
ครับ แม่นโซ่โซ่รอโซ่รอครับโซ่รอ
โตความแพนบ่บ่ โตรอ
แม่น
อืม
ตัวเมียครับ นี่ใกล้ไข่แล้วล่ะครับประมาณเจ็ดแปดโลครับ
เนี่ย
ตัวแม่นี่
เจ็ดแปดโล
แม่นตัวแม่ ครับ ใกล้ไข่แล้วครับเบื้องสังเกตขนมันครับ ขนขามันเริ่มปุแล้ว
ถ้าไก่ไข่นี่ขึ้นเลยพี่
ก็เบื้องอายุมันน้ำเหรอครับอายุมันน้ำเหรอก็เบื้องลักษณะตัวมันน้ำ
มันมันมันไข่จะเดือน
ประมาณ เจ็ดเดือนถึงแปดเดือนนี่แหละ
เจ็ดเดือน
แต่นี่มันหาเดือนกว่าๆครับ หาเดือนกว่าๆแล้ว
เลี้ยงยากกว่าจะเอาอย่างมันกิน
อาหารไก่ธรรมดานี่แหละครับ
อาหารไก่ธรรมดาเนี่ย
แม่นถ้าถ้าเขาเลี้ยง อีหลีอะช่วงที่เขาเลี้ยงยุ่นเขาจะใส่ ยี่ห้อหยังก็นิวที่น่าบ่
หัวอาหารน่ะ
แม่นแต่ผมบ่มีแล้วอยู่นี่หาซื้อบ่ได้ก็ใส่อาหารทั่วไปเฮานี่
เอาเอาอาหารไก่ธรรมดาเขาเนี่ยสิ
แม่นครับแม่น ครับ
โอ้สุดยอดเลยอันนี้เขา จำหน่ายจังไดนี่สิจำหน่ายอีหยังมัน
คันพ่อพันธุ์นี่ก็ตัวละ สองพันห้าร้อย ครับ
สองพันเนี่ย
แม่นพ่อพันธุ์ แม่แม่พันธุ์ สองพัน
เนี่ยพันนี่สองพัน
แม่น ถ้ารุ่นนี้รุ่นพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์นี่ สองพันห้าร้อย แม่พันธุ์นี่ก็ตัวละ สองพัน ครับ ครับ
สวยดีละพี่
แต่
แล้วถ้าผู้อยากได้นี่ให้ติดต่อทางไหนครับผม
ก็ติดต่อเบอร์เลยครับ
เบอร์โทร
ศูนย์ แปด หก
ครับ
ศูนย์ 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ครับ
เราปั๊มเขาติดตั้งที่ไหนครับ
อยู่บ้านโนนสะอาดตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นี่ครับ
ครับ
อันนี้เนาะผู้ใดอยากได้อันไก่งวงนะครับมาเบิ่งได้เลยได้อครับเด้อนี่ เราอัน เจ้ามีไก่งวง จักโตอยู่ทั้งหมดนี่พี่
ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวครับแต่ว่ามันคนละรุ่นกันรุ่นใหญ่ใหญ่สุดนี่ห้าเดือนกว่านี่มีแปดตัว
เนี่ย
ครับ แล้วก็มารุ่น
พันธุ์นี้อย่างผมเริ่มถาม
ไจแอนท์ครับ
ใจแอน
ครับเป็นลูกผสมระหว่างเลือดลอยที่เขานำเขาไข่มาจากอิสราเอลครับ
ครับ
แล้วก็สะบัวไว้บ้านเขาผสมกันครับ เหตุผล
เนี่ยสมอไว้
แม่ครับ เหตุผลที่เขาเอามาผสมคือว่าถ้าเลือดลอยมันเลี้ยงยาก
ครับ
เอามาเลี้ยงบ้านเขาแล้วมันบ่ทนต่อต่อสมุบ สภาพอากาศนะครับอากาศมันร้อน
อุณหภูมิ ครับ
แล้วก็น้ำหนักตัวมันหลาย
อืม
เพราะว่ามันตัวใหญ่ครับกับเลือดลอยครับแล้วก็น้ำหนักตัวมันหลายส่วนมากก็มีปัญหาเรื่องการผสมพันธุ์นะครับ
คือฝรั่งมาบ้านเฮาสิบ่
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
มาอากาศจังซี่บ่
แต่รุ่นนี้ก็ถ้าให้ดีเนี่ย
ครับ
ต้องผสมเทียมเนี่ยมันตัวใหญ่แห้งแล้วมันทับทับตัวแม่ตัวแม่มันที่ อันนั้นไหมมันมันสิเออมันสิ
อันยากมันเถอะ สิบห้าโลเนาะไปเหยียบเจ็ดโลเนาะ
มันสิ <laughs>
ว้าย
นี่อันนี้มันมาถึงขันปีกว่าขึ้นไปนี่
พูน
สิบห้าโลสิบหกโลสิบเจ็ดโลประมาณคนได้หรือยี่สิบโลเนี่ยมีสิทธิ์พอยี่สิบกว่า
ได้ได้ได้สูงสุดหลายปานใด
ถ้าถ้าถ้ารุ่นเลือดเจ็ดสิบห้านี่น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบโลนะครับบวกลบ
ได้สิบปี ครับ เลือดเจ็ดสิบห้า
แม่นนี่มันเลือดเจ็ดสิบห้าครับว่ามันเลือดร้อย
ได้ ยี่สิบโลขึ้น
แม่ยี่สิบโลบวกลบครับบวกลบ
อ๋อบวกลบ
แม่นครับ
สุดยอดเลยครับ ขาวงามนี่แล้วนะพี่
ขาว
แดงนี่ใช่ไหม
แม่นอันถ้าเพิ่นเลี้ยงถึงอัน ถึงคอกอ่ะมันสิงามกว่านี้เพราะว่ามันบ่ถือดินนะครับมันบ่ขนขนมันสิบ่ดำบ่เปื้อนไหม
เออแล้วอันไข่เขานี่มันปีหนึ่งจักหน่วยพี่
ตัวนี้ผมก็บ่ชัดเจน ก็บ่บ่บ่ได้มีความรู้เรื่องใกล้ๆปานใด
ครับแล้วอันอันนี้มัน
ครับ
ฝักนี่มันจะมือออกไก่งวงนี่
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดมือ
แม่นครับยี่สิบแปดมื้อ
จ่อออกเป็นตัวเลย
แม่นระยะการฝักซ้ำเป็นอีเหลียงเลยครับ
โอ้ยี่สิบแปดวันนะครับ
ครับ
จอเลยพี่ ถ้าถ้ามีคนมาเหมาหน่อยขายป่ะนี่
เมาขายครับขาย
ขาย
ครับแม่น
ดีว่าดีผู้ชายอยู่นี่แหละเดี๋ยวเบิ่ง
<laughs>
งามเลย บ่คือว่ามันสิงามปานนี้
ตัวใหญ่ครับ ต้องขายต้องขายแล้วกลุ่มแหละครับไก่พวกนี้ขายทั่วไปเขาเจ้ามันตัวใหญ่ไหมมันบ่คือไก่บ้านไหมไก่บ้าน <laughs> ซื้อไปขาไปต้มกินได้ไหมครับ
อันนี้ก็มันต้องเป็นเฉพาะกลุ่มแบบนี้
เฉพาะกลุ่มครับเฉพาะกลุ่มมันตัวใหญ่
แต่ที่ว่าโตนึงนี่
ขาขาตัวหนึ่งกับซ้ำขาหมูตัวหนึ่งหมดแล้วครับ
กินได้เบิดหมู่บ้านน่ะมั้ง
ครับ ครับ นี่ตัวเมียครับนี่กำลังหยอกกันนี่
ตรงเนี้ย
เนี่ย
นี่ตัวเมียดูอย่างนี้นะครับ
นี่ก็ตัวผู้ครับนี่แต่ว่ามันเป็นรุ่นน้อยรุ่นรุ่นรองครับรุ่นรองลงมา
น้อย
ครับ
อันที่ตัวยังไงนี่เจ้าเลี้ยงมาโดนไปเนี่ย
หาเดือนกว่าครับ
เนี่ยนะ
แม่นครับหาเดือนกว่า
เขาแสดงว่าจับขายหาเดือนไงได้จับขายด้วย
ได้ได้ครับได้หาเดือนก็จับขายได้แม่นได้น้ำหนัก
ได้น้ำหนักตัวหัน
แต่
อืม
ขันใจอันเนี่ยเขาก็เขาซื้อกันโลร้อยแปดสิบเลยครับ
เนี่ย
แม่นครับย่างหน่อยๆร้อยแปดสิบติ๊กสองร้อยแล้วแต่เจ้าเจ้าเขาซื้อ
หมายถึงเขาก็เลี้ยงเป็นสัตว์สวยงามก็ได้น้ำนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นมันกับสวยงามครับ
ขาวเนี่ย
มันขาวแล้วก็มันล้ำแพ้ในเบื้องสิแหละครับมันก็งาม
มุมเป็นดาเป็นเกินว่าสัตว์มงคล
แม่นครับ
นี่มันบ่
จริงๆมันไม่ได้เป็นไก่เลยครับเอิ้นไก่มันมันเป็นนกมันเป็นตระกูลนก
ขาวมันสวย กูนก
แม่นนกป่าครับ
นกปลา
แม่นครับ มันเป็นตระกูลของนกมันไม่เป็นตระกูลของไก่ครับ
อืม ครับผม เอาแล้วอันอันตอนนั้นนี่ยังไงพี่ ไก่ยังไงเป็นรถแดงบ่
อ่ารถ ไอแลนด์เลสสายอเมริกาครับตัวนี้
เนี่ย
นี่ครับ โอ้ นี่นะครับ ไก่ไข่เราด้วยกันครับนี่
ถอยมามาเดินหน้าไม่กี่น้อยครับพี่ เนี่ย
ครับนี่ไก่ไอรุ่นแรกไอ้กดรถแดงครับรถ
พี่ไก่ยัง รถรถไอแลนด์เลส
รถไอแลนด์เลส ครับ สายอเมริกาครับตัวนี้
เนี่ย
อันนี้ตัวแม่ ครับอายุก็ น่าจะประมาณหาเดือนแหละครับตัว หาเดือนแล้วล่ะ
เอากล้องนี้ลูกเอากล้องนี้
ครับสิไข่แล้ววันซะ
นี่ไก่จะไข่แล้ว
แม่นครับไก่สิไข่แล้วมันก่อยแล้ว
เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้
ครับ
โอ
นี่ครั้บอันนี้ตัวผู้ครับนี่
พี่ตัวผู้
ครับตัวผู้รุ่นเดียวกันครับตัวนี้รุ่นเดียวกันแม่นครับ
เดี๋ยวรุ่นเดียวกัน เลี้ยงจักเดือนไข่เนี่ยพี่
ประมาณหาเดือนหรือหาเดือนครึ่งประมาณนี้แหละครับไก่ตระกูลไข่นี่ครับ
ห้าเดือนครึ่ง
นี่ครับ
สวยดีนะ
ครับ
อันนี้เขาอันนั้นไข่ไข่ไข่ของเนี่ยพี่
โอ้อันนี้ไข่ผมเจ็บมาไว้ไก่นี่ไข่มันเลยแหละครับนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่นครับนี่ครับ ไข่ของไก่รูดนี่แหละครับนี่
เดี๋ยวนะกล่องอ่า
สีสีมันจะออกจางๆมันจะบ่สีเข้มคือไก่ไข่มันจะคือไก่ไก่ไฮบริด
ครับ อื
ครับ
มได้กินไข่อยู่ตลอดทุกมื้อนะเจ๊
ครับ
โอ้สวยเลยพี่
อันนี้เป็นอันนี้ไข่เป็ดเหรอครับนี่
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดอันปลาไก่เป็ดปลาครับเป็ดเป็ดปลายุโรป
เป็นยัง เอาเจ้าก็มีเป็ดไป
เป็ดปลาเอามาลาบเอาเอาขอสอสอมาลาบ
ว่าแม่นว่าแม่นไอ้ ว่าแม่นมันหลาดว่าแม่นหยัง
มันกับมันหลาดอย่าสิเป็นมันหลาดบ่ เพราะว่าเป็นปลายุโรปแล้ววะผมกับบ่ฮู้ผมเอามาลาบหาตัวให้ให้มันไปสองตัว มันไข่แล้วไหม
บอก
ว่าจะมาลาบมาค้างไว้โดนหลายมันไข่ซ้ำ
เจ๊
ครับ ครับ นี่ครับ
นี่
นี่เป็ดนี่ไข่ของเป็นหน่วยใหญ่อยู่ด้วยครับ
ไข่ ไก่
อ่าไก่
รถแดง
รถแดงครับนี่รถแดง ครับ
โอ้สวยมีได้กินไข่เสมอเนาะเจ้า
รถแดง ข้อดีก็คือว่า มันเป็นสาย สายบอกว่าได้บิดมาไหมครับเป็นสายแท้
อืม ครับ
ไก่ไข่พันธุ์แท้
อืม
เขาสามารถเอาไปต่อยอดได้หลายอย่างอย่างเช่นว่าเขาไปต่อเป็น อ่าประเภทไก่เนื้อเขาก็เอาไก่บ้านไก่ตีตัวใหญ่ใส่ครับ
มิดกัน
เอาบิดกันมันก็สิออกออกมาเป็นไก่สองสาย
ครับ
สิออกบ้านกับไข่ผสมกันพอดีก็คือหนึ่งไก่ตัวเนี่ยมันไข่ดกอยู่แล้ว
ครับ
มันก็ให้ลูกได้หลาย สอง เอาไก่บ้านใส่ครับมันก็ออกเป็นไก่บ้าน ออกไปไก่คือประเภทคล้ายๆสามสายสิไหมครับ
อืม
แล้วมันสิเลี้ยงใหญ่ไว้กว่าไก่ไก่บ้านธรรมดาทันแท้ไหมครับนั่นแหละ
ถ้าผู้ใดอยากกินไก่ไข่ก็เอานี่ไปเลี้ยงกันได้
ก็ได้ครับได้แล้ว
ก็ต้องเป็นให้บิดเพราะว่าอันนี้สามารถ
ต่อต่อลูกแมนต่อลูกได้ก็ให้บิดบางบางอันมันมันหมันเลยครับ
ต่อออกได้ อืม
บางบริษัทมันจะหมัน
ผมเห็นแล้วมันถอดออกมาแล้วมันบ่คือพ่อแม่พันธุ์ไหม
ครับ
เพราะว่าอันรถแดงนี่คือความหมายนะครับคุณผู้ชม มันสามารถเวลาไปเพาะนะครับมันก็จะเป็นเหมือนพ่อแม่พันธุ์แบบนี้เลยนะ สวยนะครับอันนี้จำได้ว่านี่พี่
จำได้ครับจำได้
ขายจังไดเนี่ย
ถ้าตัวแม่มันเนี่ยขายอยู่ตัวสามร้อยห้าสิบบาทครับ
แม่
ไก่แม่นี่ครับ ไก่ผู้กับราคาเดียวกันครับ
อยู่กับราคาเดียวกันสามร้อยห้าสิบ
หรือถ้า หรือถ้าเป็นชุดกับราคาลดลงมาอีกครับ
ชุด
แม่นครับคือว่าหาตัวหนึ่งสิไหมครับ
อืม
หาแม่ผู้หนึ่งสิครับ
ครับ
ครับกับราคาลดลงมาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรมาถามก็ได้ผมก็บ่ได้คิดราคาไว้ <laughs> แต่ว่าถ้าราคาไก่แม่นี่ครับสายเมกานี่นะครับถ้าทั่วไปเนี่ย ผมบอกเลยราคาบ่ต่ำกว่าห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยขึ้นไป
ตัวนึงอะนะ
แม่นถ้าถ้าพร้อมไข่จริงๆนะครับ
ครับ
ราคาพร้อมไข่จริง
อืมอืมอืม
ๆครับ ผมก็เลี้ยง
อันนี้คือผลงานจากที่ว่าเขาทดลอง
เลี้ยงไว้
ฟักตู้เขามันเถอะ
แม่นครับแม่น ครับไอ้ตัวผู้ครับ
สวย
ครับ นั่นตัวตัวนั้นให้บิดเห็นไหมครับคน
อ่ะ
คนละเรื่องกันเลยนะครับนี่ความงามคนละเรื่องกันเลยตัวนี้ให้บิด
เนี่ย ตัวที่กำลังยางไปเนี่ยคือให้บิด
บ่งามครับ ครับ
ที่มันออกลูกมาแล้วอันวะพี่
แม่นครับแม่นและต่อไปผมจะเอาออกเพราะว่ามันสิปนสายกัน
อืม
เขาต้องแยกออกครับต่อไปจะเอาให้บิดออกไปเพราะว่าถ้าช่วงมันกำลังสิเขาสิสมมติว่าเขาสิเขาสิฝากลูก ไก่ลูดนี่ครับเขาต้องเอาให้บิดออกให้หมดครับ
อืม
แล้วก็เอาไก่อื่นออกให้เบิดไว้มาปนกันเลยครับให้เป็นโลดพัดแท้ๆเลย
ผมเห็นก็เจ้าขายไข่เชียกันแพงอยู่เลย
ครับกับแพงอยู่ครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้เน้นทางนี้ไหม
พอดีมีเวลา
บ่ได้มีเวลาเน้นทางนี้
มาแพ็คมาผัก
แม่นครับ ใจอยู่ด้วยว่าสิว่าสิฟักลูกขายบ่เด้
อืม
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเลยมันก็ยากครับมันหลายอย่าง
นี่คือผลงานจากตู้นะครับนี่ แล้วอันเฮ็ดตู้ฝักเราก็เลยอัน อ่าฝักทดลองตู้แล้วน้ำ
ครับ ให้บิดรุ่นนี้ผมลองฟังมาเลยได้ครับนี่
นะฮะ
สามารถให้ลูกได้กัน
ให้ลูกได้
แม่นครับ เอาให้บิดรุ่นนี้แหละเอาพอรูดใส่
อืม
ให้เอาลูกลูกมันเป็น ปกติเขา
แต่ว่ามันยังบ่ค่อยสวยขึ้นแม่มันอ่ะ
แม่นครับแม่นแม่น แต่ว่าขันให้ดีอ่ะ เอาโหลดเลยครับ
โดดเลย
ขยายพันธุ์บ่ต้องห่วงเลยขยายพันธุ์ต่อยอดได้หลายแบบเอาไปแตกแขนงได้หลายอย่างว่าไงโหลด
โดดนะ
แม่นครับโหลดพันธุ์แท้
ไก่สวยงามไปน้ำนะครับ เอามันจะพาไปพึ่งทำไม นี่ขอบมันสิพี่
อันนี้คอกสำรองครับบางทีอยากแยกเขาอยากแยกเขาก็มาขังแยกไว้ครับ
อืม นี่มาสอบกับเด็กเก็บให้กินเรื่อยๆตัวหัน
แม่นครับก็เจ็บ พอได้กินอยู่กินจนขี้ข้านกินหมดแล้วครับใคร
เอาขอเบอร์โทรอีกทีหนึ่งพี่
ครับเบอร์โทร ศูนย์แปดหก
ครับ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าสี่หนึ่งครับ
สถานที่ตั้งฟาร์มเขาเลยครับ
บ้านโนนสะอาดตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ใครอยากสนใจไก่พันธุ์นี้เนาะครับเนาะอยากได้เอาไปเลี้ยง ไปติดต่อพี่ มาได้ มาเราพี่
ครับผม
ไปยินดี
ยินดีครับผม
ทางบ้านเจ้าเนี่ยทางเมืองร้อยเอ็ดก็ไกลดี
ประมาณห้ากิโลครับ
ห่างจากร้อยเอ็ดนะ
แม่นครับ
ของดีอยู่ร้อยเอ็ดก็มีเยอะ